อ้าวเกมเดินครับทางด้านของอีสานเหนือเหมือนเดิมครับสับขาเจาะยางไปก่อนครับเชนทีบสกัดตีเบรกเอาไว้แต่ว่าแข้งขวาแม่เตะสูงไปหน่อยเสียหลักล้มครับ
โอ้โหล้มดังตึงเลยครับ ต้องอาศัยเกมเบียดติดแล้วแหละครับยกนี้ของอีสานเหนือครับวงในเด้งตีครับหิ้วเอาไว้หิ้วเอาไว้เชนพยายามหมุนนะครับ เพื่อให้จังหวะของอีสานเหนือตีได้ลำบากครับ
ดูครับลุยแหลกชิดตัวแล้วครับ เกาะติดแล้วครับยกนี้ ขวางหน้าครับอีสานเหนือเชนพยายามจะขึ้นคอครับคนหนึ่งขวางคนหนึ่งขึ้นคอมันสวนทางกันแล้วครับกรรมการเลยต้องแยกโอ้ยแข้งซ้ายมาแล้วครับเชน
เดินลุยหนักแล้วครับโดนศอกมาครับศอกดักเอาดื้อๆเลยครับเชนครับวงในก่อติดก่อติดตีขวาตีซ้าย
โอ้ แม่วงในนี่ดูเชนยังไม่รีบครับใจเย็นมากครับ ขณะที่อีสานเหนือนี่เป็นเกมของเขาแล้วครับอาวุธถนัดครับก็ต้องท้าชน เกมแบบนี้แหละครับโอ้ยศอกขวาเชนแม่ได้ลุ้นได้เสียว
มีเลือดแล้วนะครับ
โอ้
ที่จมูกของอีสานเหนือมีเลือดแล้วนะครับ
ว้าว โอ้โห
ไม่ได้เกิดจากอะไรแน่ครับเกิดจากพิษศอกครับพิษศอกของเชนครับ
ศอกหรือใบมีดศอกหรือใบมีด
ดูครับเลือดกำเดาไหลลงมาเป็นทางเลยครับ
อือหื อ
ลุยเข้าไปครับ
โอ้โหดู
ระบบหายใจว่ายังไงครับ ยังสะดวกโยทินอยู่หรือเปล่าเสียบเข้าไปยัดเข้าไป เชนพยายามตีคืนเหมือนกันครับ
ว่าต้องบอกว่าแผลนี้นี่คือจุดสำคัญแล้วครับเชนทำได้ครับแต่ว่าอีสานเหนือไม่ตกใจครับเลือดจะไหลก็ไหลไปแต่ว่าระวังครับอย่าไปจูบศอกนะครับ จุดเดิมจูบศอกนี่มีโอกาสจบเกมได้เอาแล้วครับขวางหน้าได้แล้วครับ ขวางอีกคนหนึ่งขวางอีกคนหนึ่งล็อกแม่มันตีไม่ถนัดครับเป็นจังหวะของเชน
อ้าวโดนศอกอีกแล้วครับอีสานเหนือโดนศอกอีกแล้วครับ พยายามต่อยลำตัวคืนไป คือวงในป้ายหน้าขวางหน้าสวยครับแต่ตัวเองมีตำหนิที่ว่าเลือดกำเดาไหลเป็นทางเลยครับอีสานเหนือ
เอาละครับ แบบนี้นี่ต้องบอกว่าอึดอัดครับทางด้านของอีสานเหนือแต่ว่ายังไม่ใช่ปัญหายังทำให้อีสานเหนือหยุดไม่ได้ครับเลือดแค่นี้ดูครับศอกขึ้นไป ไหล่แขนกดแขนกันครับจังหวะตีแม่ เหลี่ยมของเชนครับ จังหวะที่ทางด้านของอีสานเหนือยกตีครับ บิดนิดเดียวครับ
เรียกว่าต้องเบียดต้องชนให้ติดนะครับปล้ำในตีเข่าอีสานเหนือต้องเบียดเข้าไป ดูว่าเชนนี่จังหวะออกแข้งซ้ายแล้วก็ได้เหลี่ยมมาช่วยนะครับบิดเหลี่ยมนิดเดียวนี่ล้มกิ้งไปเลยนะครับเอาละครับแบบนี้นี่เกมเดือดแน่
โอ้ โอ้
ขยับเร็วขึ้นขยับเข้าไปโดนแทงซ้ายแล้วค่ะเอาทั้งหมัดทั้งศอกแลกกันนะครับใครดีใครอยู่ครับถึงตอนนี้เกมการชกก็ถือว่าแลกกันอย่างสนุกเร้าใจนี่ยกที่สามนะครับเดี๋ยวยังเหลือยกที่สี่ที่ห้าเอา
อืม
ฟันยาง อีสานเหนือนี่หลุดนะครับ เดี๋ยวมาตามกันต่อในยกที่สี่ครับเป็นชนอย่างเดียวเพราะอยู่นอกนี่จังหวะฝีมือโดนแข้งซ้ายไปเยอะนะครับแข้งซ้ายแม่นเหลือเกินเชน ดูวงในโอ้โหเอาเริ่มจะจับได้ของได้แล้วก็แทงได้สวยๆเหมือนกัน เบียดเข้าไปเร็วขึ้นเอาแล้วครับแลกหมัดแลกศอกเอาใครดีใครอยู่แล้วครับตอนนี้ต่างฝ่ายต่างโดน
เอา เอาเอาแล้ว
โอ้เชนโดนเข้าไปทำท่าไม่ดีเอาโดนเข้ามาแล้วโอ้ยมาเลยครับเล่นเข้าไปอีสานเหนือทั้งศอกทั้งหมัดนะครับโอ
เอาแล้วเอาแล้วชุดใหญ่ชุดใหญ่เสียบโอ้โห อุ้ย
้
โอ้โห
ยโต้ฮุกซ้ายเอา
เอา
โอ้
หล่นไม่หล่นรอดไม่รอดดูครับโอ้โหนาทีวิกฤตนาทีวิกฤตครับเชนพยายามจะบวกศอกบวกเข้าไปตีกรรเชียงออกมาดูครับแม่หลังพิงจะกอดครับกอดก่อนเลยครับนี่ครับ เข็มขัดนิรภัยที่ดีที่สุดคือการกอดครับ
โอ้โหตื่นเต้นเหลือเกินครับตื่นเต้นเหลือเกินครับ อกอีแป้นจะแตกครับแบบนี้ครับ เดินเข้ามาหมัดซ้ายหมัดซ้าย ระวังศอกด้วยนะครับระวังศอกด้วยนะครับ ดูดูครับพายุพายุเข้าแล้วครับเชนครับพายุเข้าแล้วครับสอดสับอีกทีหนึ่งเอาอีสานเหนือ
แดงนี่มียาฉีดมา สามหมื่น บาทด้วยนะครับยกนี้นี่ออกมาเร่งแล้วก็ทำได้ดีเลยนะครับสถานการณ์ตอนนี้โอ้เชน
โอ้โห
ไปชกในเกมตั้งรับขาแข้งเริ่มจะอ่อนไปแล้วนะครับ
แม่เหลือเชื่อครับ ชุดเดียวครับต้นยกครับ เป็นชุดที่เข้าทางครับทางด้านของอีสานเหนือครับเขาทำได้ดีในช่วงต้นยกชุดนั้นแหละครับ เกมเปลี่ยนเลยครับอาชีนี่รอในกระเป๋านี่ขาดแบงค์พันแบงค์เดียวเท่านั้นแหละครับคือเสียงระฆังดังครับมึงลี
เอาเบียดเข้าไปยังเบียดเหมือนเดิมโอ้เชนไปพลาดโดนศอกก่อนนะครับโดนบวกนั่นแหละครับออกอาการทำให้อีสานเหนือนี่เบียดเข้าไปเอาไล่ขย้ำเป็นการใหญ่แต่ว่าในช่วงปลายยกเชนก็พยายามจะออกแข้งซ้ายนี่สกัดเอาไว้ครับโอ้
โอ้
โอ้แล้วครับซ้ายสองดอกแรงๆเหมือนกันโอ้ยเกมการชก
โอ้ยโอ้ย
เบียดกันแบบนี้นะครับใครยุบนิดเดียวนี่แพ้เลยครับคู่นี้
โอ้ย อือ ดูแล้วครับวัดกันที่หัวใจแล้วก็วัดกันที่สภาพร่างกายแล้วครับ ไปมาถึงตรงนี้ครับก็ต้องบอกว่ายังมีโอกาสสำหรับทั้งสองคนแล้วครับแต่ว่าสถานการณ์กับรูปเกมครับมันชี้ไปทางด้านของอีสานเหนือแล้วครับแล้วก็เปิดเกมเลยเข้าทำด้วย
วงในครับวงในครับ
ดูว่า
อ่ายังตีไม่ได้ครับอีสานเหนือครับ เชนโดนขวางไว้ก็จริงนะครับแต่ว่าพยายามตีเอารูปเป่าทรงไปครับจังหวะเมื่อสักครู่อีสานเหนือเดินเข้าหาครับ ดึงหลบได้ครับแข้งนี้ดึงหลบได้อีกทีนึงเอา ขยับขยับละ
เรียกว่าเกมการชกยกที่สามกับยกที่สี่นี่ถือว่าเปลี่ยนเสิร์ฟเลยนะครับฮะเริ่มจากมาอีกแล้วซ้ายซ้ายนี่จัดจ้านครับบวกศอกด้วยอีสานเหนือไม่สนนะครับต้องเบียดต้องปล้ำต้องชนอย่างเดียวเกาะไปเรื่อยแล้วก็ปล้ำในไปโอ้โหสถานการณ์ตอนนี้ถ้าจะพลิกได้นี่ก็ต้องมีหมัดมีศอกมาช่วยแล้วครับโอ้โหเดี๋ยวมาตามกันต่อในยกสุดท้ายครับเจ้าแก่เอาแล้วครับออกไปนี่หวดแข้งซ้ายเข้าไปโอ้ดีนะไม่เข้าข้อเอาโดนเข้าไปทำท่าจะออกอาการวูบวาบเหมือนกันเบียดเข้าไปเรียกว่ายังมีฮึดตลอดดึงไม่พ้นเมื่อไหร่นี่ก็เป็นเรื่องได้เอาสายยาวๆเชนอีสานเหนือยกที่สี่นี่ออกมาเดินดีๆนะครับยกนี้ออกมาชกในเกมตั้งรับครับ
เอาเอา
แรงขึ้นมาอีกแล้วครับ เชนแรงขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งครับ แต่อีสานเหนือพยายามเตะโต้ไว้ครับแข้งซ้าย ซ้ายของเชน
อีสานเหนือยกนี้นี่ออกมาชกแบบ safe play ครับ safe ปลอดภัยไว้ก่อนเหมือนคุณเอกนะครับ ป้องกันไว้ก่อนครับสถานการณ์ได้เปรียบครับพลาดพลั้งมานี่เดี๋ยวพังครับลี
เรียกว่าไปรับเยอะก็ไม่ดีนะครับเพราะว่าเริ่มจะได้ใจเหมือนกันเชนเชนก็ต้องทำให้ต่อเนื่องโอ้ยซ้ายมาอีกแล้วต้องล็อกเอาไว้ก่อน ล็อกเอาไว้นี่เผาเวลาไปได้พอสมควรแล้วครับ
ลุยต่อครับเชนเอาคุณเอกยังไงดี คุณเอกเชียร์ใครคู่นี้ครับแม่แต่ผมเชียร์สองคน เบียดเข้าไปครับเชนแข้งซ้ายไม่ถึงแล้วครับแม่เห็นครับอีสานเหนือ
ชักจะเห็นหมดแล้วแล้วครับอย่างที่พี่ติ๊บว่าครับ ซ้ายลากไปครับแหม ระยะทางช่างไกลเหลือเกินครับซ้ายเตะไปครับถีบเอาไว้ครับอีสานเหนือ
ดูว่าเชนนี่จะมาแรงต้นน้ำนะครับโอ้ซ้ายนี่ออกซ้ายซ้ายซ้ายนะครับหลังจากนั้นพอโดนโต้หนักๆทำท่าจะหยุดสงครามบนเวทีตอนนี้ทำท่าสงบไปแล้วนะครับออกไปเต้นด้วยกันทั้งคู่แล้วครับ
เชนสองจิตสองใจครับเอาไงดี จะเดินเข้าไปก็กังวลแล้วครับเพราะว่าอีสานเหนือยังไม่หมดครับตอนนี้ครับ อาวุธป้องกันตัวนี้เยอะเลยครับ ขณะที่เชนเองพยายามเร่งแล้วครับในยกสุดท้ายครับ เกือบเกือบสองนาทีนู่นแหละครับ เร่งแล้วครับแต่ว่าไม่เป็นผลครับ เข้าใจแล้วครับแม่ที่ผ่านมานี่ใส่กันไม่หยุดครับ สถานการณ์นี้ก็ต้องบอกว่าอุตลุดอีกแล้วครับ ไม่มีทางเดียวไม่มีหนีจากไม่มีม้วนเดียวจบครับสำหรับศึกมวยมันสนั่นเมืองในวันนี้ครับ ทุกคู่ทั้งรายการครับ เพราะว่าชกกันได้ลุ้นได้เสียวแล้วครับ นะครับการันตีคุณภาพครับเพชรยินดีบ็อกซิ่งโปรโมชั่นครับโดยเสี่ยโบ๊ทณัฐเดชวชิระรัตนวงศ์ครับ รายการของเพชรยินดีก็มีสามวันต่อสัปดาห์นะครับวันทุกวันอังคารศึกมวยมันสนั่นเมืองครับ ทางช่อง ทู โฟร์ ยู ยี่สิบสี่ ครับวันอังคารที่เวทีมวยรังสิตเริ่มเวลา สิบแปดนาฬิกาวันพฤหัสบดีครับศึก เพชรยินดีที่เวทีราชดำเนินครับถ่ายทอดสดเวลาเดิมครับ สิบแปดนาฬิกาทาง ทู โฟร์ ยู ยี่สิบสี่ และวันศุกร์ครับมวยมันวันศุกร์ที่เวทีมวยรังสิตครับเวลาเดิมครับ สิบแปดนาฬิกา ทู โฟร์ ยู ช่อง ยี่สิบสี่ คู่เอกจบแล้วครับศึกมวยมันสนั่นเมืองครับ อีสานเหนือโชติบางแสนฝ่ายแดงครับ กับทางด้านของเชนเพชรนาคาน้ำเงินครับ กรรมการเกิดไกลเกาเกลี้ยงครับ เดินหยิบใบคะแนน นี่ถ้าออกน้ำเงินนี่คุณเอกช็อกเลยนะครับผมบอกเลยครับแล้วก็ชูไปทางมุมแดงครับอีสานเหนือโชติบางแสนครับนักชกจากกา